ไม่มีอะไรแล้วก็ผู้บังคับหน่วยระดับ กองพันกองร้อยก็ได้คุยกันตลอดดีขึ้นครับช่วงนี้ดีขึ้น ก็รอสัญญาณความ ชัดเจนในการประชุม RBC ส่งสัญญาณมา ข้างบนส่งสัญญาณมาแล้วก็จะประชุมกันในเรื่องการ ดำเนินการต่อไปให้มันคลี่คลายมากกว่านี้
ท่านแม่ทัพครับ
อ๋อเราก็รอให้ทางกัมพูชาเป็นหลัก
ตอนนี้ยังไม่แจ้งมา
ครับ ยังครับ พรุ่งนี้ก็พร้อม วันนี้ก็พร้อมครับผมนี่แหละเป็นประธานไม่ยากอะไรครับขึ้นอยู่กับเขมรเขาต้องรอสัญญาณจาก ผู้นำครับ
ท่านแม่ทัพเป็นห่วงไหมครับอีก2 เดือนท่านก็จะเกษียณแล้วคนที่จะสานต่องานในส่วนของกำลังบริเวณชายแดนที่รับผิดชอบ
ไม่เป็นห่วงครับผมมั่นใจผู้บัญชาน่าจะเลือก แม่ทัพที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วครับ ไม่เป็นห่วงครับ
ระมัดระวังเรื่อง
สแกมเมอร์ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลด้วยครับเพราะว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กัมพูชาเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าอะไรเป็นอะไร ปัจจุบันนี้ก็ ลดปัญหานี้ได้เยอะนะครับ ท่านที่เคยรับโทรศัพท์เบอร์แปลกๆก็อาจจะลดลง สังเกตได้ครับเนื่องจากว่าเรา มีความเข้มงวดในการเข้าออกด่านก็บุคคลเหล่านี้แหละครับที่หน่วยความมั่นคงเราต้องดูความมั่นคงของประเทศชาติอยู่แล้วครับแต่เรื่องการเมืองก็เป็นระบบของเขาที่ต้องแก้ไขในระบบประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ
แม้ว่าต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนนายกก็พร้อมทำงานของเราต่อไปไม่ว่าจะเป็นนายกคน
พร้อมอยู่แล้วครับ ขอให้เป็นนายกที่มีนโยบายชัดเจนแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติเราก็ตอบสนองอยู่แล้วครับ
ท่านคะจากวันที่ 28 พฤษภาเสียงปืนนัดแรกตรงนั้นจนถึงวันนี้มันลากยาวมานี่คิดว่าประมาณแล้วอาจจะจบยังไงหรือว่าจะ
ดีขึ้นครับ สถานการณ์ดีขึ้นครับหลังจากที่เราปรับกำลังที่
คลี่คลายยังไงคะ
ช่องบก แล้วก็ดีขึ้นครับดีขึ้น หลังจากที่เรามีมาตรการในเรื่องด่านอะไรต่างๆ ก็เสริมการ ทำให้สถานการณ์นี้ ดีขึ้นเป็นลำดับ
เชื่อว่าในอนาคตจะ ไม่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น
ผมขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้นำกัมพูชาครับ
อ๋อ
เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ต้องดูว่า3ปราสาทกับ1พื้นที่นี่จะไปถึงไหนอะไรยังไง อยู่ตรงนั้นแหละครับ
ก็คือยังห่วงเรื่องของ
ครับ
ICJ ที่เขาเอาขึ้นศาลโลกใช่ไหมคะที่แม่ทัพมองว่าขึ้นอยู่กับ
เป็นเรื่องของรัฐบาลฮะรัฐบาลของเราก็ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทหารเราก็ คุมพื้นที่อยู่อย่างนี้เหมือนเดิม ก็ให้ท่านดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้รัฐบาลทั้งสองประเทศ แก้ปัญหา ให้ลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็เพื่อความ อยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องทั้งสองประเทศครับไทยและกัมพูชาครับ
รวมถึงท่านฮุนมาเน็ตด้วยหรือเปล่าครับ
รวมด้วยทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ
ท่านมาถามเรื่องนี้แหละที่ตอนนั้นที่ท่านรัฐมนตรีช่วยพูดในสภาเรื่องอะไรนะเรื่องจัดแม็กที่เราขออาวุธไป
อ๋อเหมือนกระสุนเราต้องขอเขาเหรอคะ
กระสุนแล้วมันก็เลยเป็นไปตั้งว่าเราอาจจะมีไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเป็น อ๋อ ผมว่ายังไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงมั้งครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องการให้ข่าวที่อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ ผมว่าไม่ต้องเป็นนั่นแหละครับ คือทุกวันนี้ประเทศไทยเรา เพียงพออยู่แล้วครับพร้อมที่จะปกป้องประเทศชาติ
ขอบคุณครับ ครับคุณครับ
อะไร
หยุดถามก่อนนะเหนื่อย
เต็มแม็ก
เต็มแม็กอะไรฮะ
เต็มแม็กอายุถูกไอ้
อาวุธ
กระสุน
มีครับมีเต็มแม็กครับ
เต็มแม็ก